เทาย่อมทำให้หมดสิ้นไปย่อมทำให้ถึงความไม่มีซึ่งกามวิตกอันเกิดขึ้นแล้ว กามวิตกคืออะไร กามนี่คือรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสกามคุณห้า รูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสในเหตุการณ์ต่างๆพฤติกรรมต่างๆ วิตกะแปลว่าความคิด นะให้ ความคิดที่จะไปเสพสุขสมใจอยากสุขาลิกะในกามสุขาลิกะนะสุขาลิกะสุขเลวสุขหลอกกันแหละ สุขเลวสุขหลอกในรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสเหตุการณ์ต่างๆสภาพต่างๆนะอย่าไปอยากได้เพราะมันสุขไม่มีแต่มันมีแต่ทุกข์ นี่แหละอย่าไปยินดีในกาม กามสุขาลิกะแต่ให้ยินดีในการละกาม ยินดีในธรรมชนะความยินดีทั้งปวงเนกขัมมะคือยินดีในการละกามในข้อนี้เนี่ยท่านอย่าไปยินดีในกามให้ยินดีในการละกาม กามคือสุขหลอก นะสุขเลวสุขหลอกในการเสพรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัส เหตุการณ์พฤติกรรมต่างๆไม่ใช่แต่เรื่องเพศนะกามเนี่ยมันทุกเรื่อง คนพอพูดกามมันไปนึกถึงแต่เรื่องเพศไม่ใช่มันทุกเรื่อง ภาษาของพระพุทธเจ้าเนี่ยทุกเรื่องไม่ใช่แต่เรื่องเพศรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสเหตุการณ์พฤติกรรมต่างๆทุกอย่างอย่าไปหลงสุขหลอกในเรื่องเหล่านั้นเพราะมันเป็นสุขที่ไม่มีมันมีแต่ทุกข์ นะนี่เป็นสัจจะอย่างนี้ลดละเลิกไปเป็นลำดับทั้งรูปทั้งนาม คำว่ารูปคืออะไรคำว่านามคืออะไรนามคือนี่แหละเอานามก่อนก็ได้นามคือนี่แหละสุขสมใจอยากนี่แหละที่มันเป็นสุขหมดเร็วสุขไม่มีจริงสร้างทุกข์ตลอดกาลนี้เลิกอยากได้ก็หายทุกข์ทั้งหมดทั้งมวลตลอดกาลส่วนรูปก็คือ สิ่งนั้นอ่ะเช่น ถ้าเรา ชอบกินอะไรก็คือของกินที่เราจะกินนั่นแหละถ้าเราชอบกินอะไรชอบทำอะไรนั่นเองเราชอบกินอะไรชอบทำอะไรนั่นคือรูปเราก็ลดตัวนั้นลงเพราะ สิ่งที่เราชอบกินชอบทำเราจะทำน้อยหรือทำมาก ทำมากทำมากเนี่ยจะทำพอดีหรือทำเกิน เกินเกินจะป่วยหรือไม่ป่วยป่วยเพราะฉะนั้นเนี่ย เวลาจะกำจัดโรคนี่ง่ายที่สุดเลยใครจะกำจัดโรคหรือเรื่องร้ายใดๆก็แล้วแต่เวลาชีวิตมีทุกข์ใจนะมีโรคมีเรื่องร้ายใดๆเข้ามานะให้ตรวจว่ามีอะไรที่เราชอบกินชอบทำคือถ้าได้กินได้ทำแล้วสุขใจถ้าไม่ได้กินไม่ได้ทำแล้วทุกข์ใจอ่ะมีไหมตรวจแค่นี้เราเลิกไปทีละอย่างไม่ต้องเลิกทั้งหมดคราวเดียวหรอก ให้ลดลง ให้ลดลงลดละเลิกไปอะไรที่ชอบกินชอบทำอ่ะลดละเลิกไปเราจะเป็นมะเร็งเบาหวานความดันไขมันหัวใจไตวายภูมิแพ้ติดเชื้อไม่ติดเชื้ออะไรหรือจะเจอเรื่องร้ายใดๆก็ตาม จะเจอเรื่องร้ายเรื่องนู้นเรื่องนี้อะไรก็ช่างมาตรวจว่าเราชอบกินอะไรชอบทำอะไรแสดงว่าเรากินเกินทำเกินแล้วนั่นคือต้นเหตุของโรคของเรื่องร้าย ต้นเหตุของทุกข์ใจของโรคของเรื่องร้ายแล้วเลิกอยากได้อันนั้นเราลดลงถ้าลดได้ก็ลดละได้ก็ละเลิกได้ก็เลิก ลดละเลิกแล้วแต่เราทำได้แค่ไหนล่ะที่ไม่ทุกข์ใจเกินไปไม่ทรมานเกินไปไม่หย่อนเกินไปไม่ทรมานเกินไปนะให้ตั้งตนอยู่บนความลำบากกุศลธรรมเจริญยิ่ง แปลว่าอะไรลำบากในขีดที่ยังเบิกบานได้ <laughs> ลดละเลิกในขีดที่ยังพอสู้ได้นะยังเบิกบานได้ รูปก็ลดลงไปลดไปถึงนามด้วยนามคืออาการ นะสุขใจชอบใจนะสุขหลอกทุกข์จริงในเรื่องนั้นนั่นนะลดทั้งรูปทั้งนาม แล้วโรคจะหายฉับพลันทันทีเลยไม่เชื่อไปพิสูจน์เลยอาจารย์พิสูจน์มาแล้ว มีครั้งหนึ่งนะโอ้โห ไข้อยู่เป็นเดือนเลยนะทำไงก็ไม่หายกลัวซาดีทอกอะไรระบายพิษอะไรก็ไม่หายสักอย่างก็ไม่หายกินสมุนไพรก็แล้วทำอะไรก็แล้วไม่หาย เสร็จแล้วเป็นไงอาจารย์ก็มาตรวจดูเราชอบกินของอร่อย ชอบกินรสจัด ชอบกินรสจัดนะโอ้โหได้กินแล้วสุขใจอร่อยไม่ได้กินแล้วทุกข์ใจโอ้โหมันก็ไม่อยากเลิกนะ ได้กินแล้วอร่อยแต่มันโอ้โห ทรมานเหลือเกินอาจารย์ก็พิจารณาอร่อยก็จริงนะแต่มันแวบเดียวนะ อร่อยมันก็แวบเดียวแล้วก็หมดนะมันก็อิ่มท้องกันแหละ ก็กินอะไรมันก็อิ่มท้องทั้งนั้นแหละแต่ว่าความสุขมันก็แวบเดียวแล้วก็หมดไปแต่มันทุกข์ตลอดวันเลยนะทั้งวันทั้งเดือนเลยนะทรมานทั้งวันทั้งเดือนเลยเราจะเอาไหมสุขไม่มีนะมันหายหมดแล้วมันเหลือแต่ทุกข์นะจะเอาไหมจะเอาไหมอาจารย์ก็พิจารณาแต่ถ้าเรากินรสจืดนะ อาจารย์ก็บอกเรากินรสจืดเนี่ยซึ่งตอนนี้ธาตุรสจัดเรามันเกินแล้ว ก่อโรคแล้วชีวิตต้องเกร็งตัวบีบออกดันออกเลือดลมไหลเวียนไม่ได้เป็นโรคอยู่เนี่ย นะไม่สบายอยู่นี่เป็นไข้อยู่เนี่ยแต่ถ้าเราไม่อยากกินรสจืดนั้นนะ เราไม่ต้องไปอยากกินรสจัดนั้นน่ะเราไม่ต้องไปกินน่ะเรากินรสจืดมันก็อิ่มเหมือนกันนะอิ่มแล้วแต่เราสบายตัวทั้งวัน อิ่มแล้วสบายตัวทั้งวันนะเพราะไอ้ที่เกินเข้าไปนั้นน่ะหนึ่งชีวิตก็จะสลายแล้วก็ขับออกขับออกแล้วเราไม่ได้เอาเข้ามาเพิ่ม พอเราไม่เอาเข้ามาเพิ่มเป็นไงโรคมันก็ลดลงลดลงแล้วที่มันเกินน่ะชีวิตก็เอามาใช้เอามาใช้มันก็เอาหมดไปหมดไป มันมีสองอย่างที่มันจะหายหนึ่งมันเอามาใช้ก็หมดไปหมดไปไอ้ที่เกินน่ะเราไม่ได้ใส่เพิ่มอ่ะ ใช่ไหมรสจัดอ่ะแล้วเรามากินรสจืดแทนอ่ะ มันก็เอามาใช้มันก็หมดไปหมดไปอันที่สองชีวิตเราก็ไปสลายแล้วก็ขับออกมันก็หมดไปหมดไปเพราะเราไม่ได้ใส่เพิ่ม พอมันหมดไปหมดไปเราก็สบายขึ้นสบายขึ้นเราก็หายโรคนะ ก็พิจารณาไป พอพิจารณาไปอย่างนี้นะอาจารย์พิจารณาสู้กันไปสู้กันมาตัดสินใจสุดท้ายนะเอาแล้ววะเราหายโรคน่าจะดีกว่ามันอิ่มท้องเราหายโรคเนี่ยมันก็สุขกว่านะสุขกว่าที่ว่าอร่อยแล้วก็เก็บไม่ได้เก็บได้แต่ความทรมานมันไม่เข้าท่าเว้ยทรมานไม่เข้าท่าหายโรคดีกว่าเว้ยเรากินจืดดีกว่าก็ยินดีลดอาหารรสจัดยินดีหยุดอาหารรสจัดมากินรสจืด แค่อาจารย์ยินดีหยุดรสจัดมากินรสจืดนะ เนี่ยนี่เรียกว่าเนกขัมมะยินดีในการละกามกามในเรื่องกิน เท่านี้นะ อาการไม่สบายหายไป 70% เลยนะฉับพลันทันทีเลยโรคหาย 70% เลยนะโอ้ยเราบอกยังไม่ทันไปกินรสจืดเลยนะแค่ตัดสินใจจะไปกินรสจืดเท่านั้น ยินดีกินรสจืดยินดีหยุดรสจัดยินดีกินรสจืดเท่านั้นน่ะโรคหาย 70% เลย อาจารย์ก็เลยรู้ว่าโอ้ที่พระเจ้าบอกว่าจิตวิญญาณเป็นประธานของสิ่งทั้งปวงเนี่ย โอ้จิตนี่มีฤทธิ์ 70% บวกเกิน 100% เลย โอ้เป็นอย่างนี้เนาะเสร็จแล้วพออาจารย์ไปกินรสจืดนะกินคำเดียวเท่านั้นมันดีขึ้นปื๊ดเลยนะเบาเนื้อเบาตัวเรามีแรงอ่ะจากหนักเนื้อหนักตัวเราก็เบาเนื้อเบาตัวเรามีแรงขึ้นมาเลยนะมีแรงขึ้นมาเลยแล้วเราก็กินคำต่อไปโอ้ใช่เลยใช่เลยจากที่ว่ามันจะไม่อร่อยมันอร่อยนะรสชาติดีอ่ะกินรสจืดก็รสชาติดีเพราะเรากินเอาประโยชน์กินเอาประโยชน์มันจะอร่อย ความสุขมันอยู่ที่ประโยชน์ กินเอาประโยชน์มันจะอร่อยรสชาติดีรสชาติดีเหมือนกับวันที่ญาติพี่น้องมาไม่ได้ทำกับข้าวกับน้ำหรอกแต่ก่อนนี้เขาทำไม่เป็นมีแต่ซื้อกินคราวนี้มาทำกับข้าวกับน้ำกินปุ้งไม่ได้เรื่องหรอกแต่อร่อยอร่อย ผิดสูตรไปหมดแต่อร่อยอร่อยเพราะอะไรมีความสุขอ่ะญาติพี่น้องมารวมกันอ่ะเนาะมีความสุขความสุขอยู่ที่ประโยชน์มันไม่ได้อยู่ที่รสหรอก แต่รสอาหารเป็นไง ให้กินอาหารที่อร่อยที่สุดวันที่เราเศร้า ที่สุดเศร้า ที่สุดเศร้าที่สุดอร่อยไหม ไม่อร่อยหรอกทำไมไม่อร่อยอ่ะเพราะมันเศร้า ที่สุดอธิบายไม่ถูก ก็เคยกินอร่อยมาตลอดอ่ะรสนั้นอ่ะแล้วทำไมวันนี้มันไม่อร่อย แสดงว่าความอร่อยมันไม่ได้อยู่ที่รสอาหาร มันอยู่ที่ความรู้สึกสุข ถ้าเรามีความสุขได้รับประโยชน์จากอะไรได้รับประโยชน์จากอาหารได้รับประโยชน์จากเหตุการณ์ถ้าเราเอาประโยชน์ได้มันก็มีความสุขหมดนั่นแหละ แต่ถ้าเรามีความทุกข์เป็นไงทุกข์ใจนะมันไม่อร่อยสักอย่างหรอกพลังทั้งหมดเอาไปสร้างทุกข์ใจหมดมันจะไปอร่อยอะไร ไม่อร่อย เพราะฉะนั้นรสอร่อยไม่ได้อยู่ที่รสอาหารอยู่ที่ประโยชน์อาจารย์กินเอาประโยชน์ไงกินให้หายโรคกินให้หายโรคกินให้แข็งแรงอายุยืนพอเรากินรสชาติดีนะ รสชาติดี ไข้ลดลงลดลงลดลงกินเสร็จไข้หายเลยไข้ยังหนักเลยนะหายเลยฉับพลันทันทีเลยอาจารย์ถึงได้รู้ว่าที่พระพุทธเจ้าสอนว่าโรคหายฉับพลันทันทีมีจริง เราทำทั้งรูปทั้งนามไปพร้อมกัน ใช่ไหมอะไรที่เราชอบกินชอบทำก็ให้เราลดลง นะทั้งรูปทั้งนามนะอย่างนี้เป็นต้น ส่วนแล้วเราก็ไปทำตรงกันข้าม <laughs> เราไปทำตรงกันข้ามเช่นชอบกินจัดก็ไปกินจืดอย่างนี้เป็นต้นนะเราไปทำตรงกันข้ามชอบขี้เกียจออกกำลังกายเราก็ไปออกกำลังกายชอบไม่กดลมปราณเราก็มากดลมปราณอย่างนี้เป็นต้นนะเราชอบอะไรล่ะที่แหม ชอบแล้วได้ทำแล้วสุขใจไม่ได้ทำแล้วทุกข์ใจอ่ะแปลว่าเราทำมันนั้นเกินเราก็ลดลงนะอย่างนี้เป็นต้น นะชอบทำงานจนเสร็จแล้วค่อยไปกินข้าวแล้วค่อยไปห้องน้ำห้องท่าทั้งที่ปวดจะแย่อยู่แล้วนะเราก็โอ้ไม่ต้องรอมันจนทำงานเสร็จหรอกปวดมากก็ไปก่อนแล้วมาทำต่อเงี้ยเราปรับพฤติกรรมของเรา ชอบกินชอบทำอะไรชอบเล่นมือถือปื๊ดๆอย่างเดียววันๆไม่ทำอะไรแล้วมันหลุดแล้วป่วยมาน่ะลดการเล่นมือถือลงนะใช้เฉพาะที่จำเป็นไอ้ที่ไม่จำเป็นน่ะในมือถือน่ะลองตัดดูซิไม่เอาที่ไม่จำเป็นนะเราจะใช้เฉพาะที่จำเป็นนะเท่านั้นน่ะโรคจะลดลงจริงๆโรคลดลงเลยนะเพราะมันเป็นวิบากร้ายเล่นพวกนั้นน่ะวิบากร้ายอ้าวแบตหมดซะแล้วนี่ก็เป็นวิบากร้ายอย่างนึงนะ ลืมบอกไปว่าแบตหมดนะ เขาไม่ได้เสียบไว้ เลยได้แต่ กามเอาไม่เป็นไรพูดให้ฟังก็ได้นะแบตหมดก็พูดให้ฟังเอา นะ มันไอ้เสียบอันนี้เขาไม่เสียบอันนี้ คอมของอาจารย์น่ะเขาไม่เสียบให้นะเขาเอาไปโชว์หรือเสียบตรงที่ไม่มีไฟลืมบอกไปเขาโชว์ว่าแบตเตอรี่ต่ำแบตเตอรี่ต่ำอยู่เราก็ไม่ได้อันนั้น นั่นน่ะไฟมันไม่เข้า ไฟมันไม่เข้ามันก็เลยนั่นอุตส่าห์เอามาเสียบนะแต่ไฟไม่เข้า นั่นน่ะไฟก็ไม่เข้าคอม แต่ไม่เป็นไรเอาอาจารย์จำได้อยู่ไม่เป็นไรอย่างน้อยก็ได้ลดละเลิกกามวิตกเอาเหลืออีก3อันนะโอ้โหนะโอ้ย 12 นาฬิกาแล้วทำไมไปเร็วจังเวลา โอ้นั่นมันวิชาวิเศษนะ อ้าวอันต่อไปเดี๋ยวท่านให้ลดละเลิกพยาบาทวิตก ความชังชิงชังรังเกียจพยาบาทวิตก ความชัง ชังอะไรให้เลิกชังอันนั้น แล้วอะไรที่เป็นประโยชน์ให้อาศัยตัวนั้นเราชังอะไรที่เป็นโทษก็ให้เราตัดไปนะแต่ให้เราเลิกชัง แต่ชังอะไรที่เป็นประโยชน์นะ ให้เราล้างความชังออกแล้วก็ยินดีกินยินดีทำสิ่งนั้นนะอย่างนี้เป็นต้นนะนั่นแหละ เช่นเราชังอาหารรสจืดนะ ก็ให้เราเลิกชังซะแล้วให้เราชอบซะถ้าเราติดรสจัดใช่ไหมเราชอบรสเราชังรสจืดให้เราชอบรสจืดซะ อย่างนี้เป็นต้นนะให้เราชอบรสจืด แล้วก็กินรสจืดไปอย่างนี้เป็นต้นฟังกันดีนะเสร็จแล้วพอเรากินไปหายโรคหายโรคไปนานเข้านานเข้าฟังกันดีนะนานเข้านานเข้าเฮ้ยหมดเรี่ยวหมดแรง แปลว่าอะไรแปลว่าธาตุที่เราปรุงไปน่ะมันขาดธาตุที่ปรุงไปน่ะเขาเอามาใช้เรากินรสจืดก็เอามาใช้ใช้จนหมดแล้วเป็นไงมันขาด มันขาดแล้วเราก็กินจืดเป็นแล้วชอบแล้วรสจืดน่ะแต่กินแล้วไม่สบายหมดแรงอ่ะกินจืดแล้วไม่สบายหมดแรงอ่ะแปลว่าอะไรมันจืดเกิน เราจะไปติดนั่นน่ะเราไปชอบนั่นแล้วน่ะเป็นกามแล้วนั่นน่ะชอบแล้ว มันเกินแล้วก็ยังไม่หยุดน่ะถ้าเราไม่สบายอ่ะ เราไม่สบายแล้วน่ะแปลว่าเราอย่าไปติดตอนนั้นไม่ได้เราต้องวางตอนนั้นซะมาปรุงขึ้นไปมากินรสจัดขึ้นไป เข้าใจไหมก็เติมรสจัดขึ้นไปมันก็โอ้ยมีแรงมีแรงมีแรงนะก็กินแบบนั้นแหละไปเรื่อยไปเรื่อยพอถึงเวลาหนึ่งเป็นไง มันไม่สบายโอ้โหมันหนักเนื้อหนักตัวแปลว่าธาตุมันเกิน ไม่สบายแล้วลดลงลดลงเข้าใจไหม มันจะติดรสจัดไม่ได้นะลดลงลดลง ลดลงแล้วก็สบายเลยเสร็จแล้วเป็นไงเราก็กินจืดนั่นแหละไปเรื่อยๆเรื่อยๆสบายแล้วกินไปกินไปถึงวันหนึ่งเป็นไงแรงตก เฮ้ยมันเบาตัวก็จริงนะแต่มันแรงตกอะ เบาตัวเพราะธาตุมันย่อยไปใช้หมดไงเบาท้องเบาตัวแต่แรงตกธาตุมันไม่เต็มเติมรสขึ้นไป เติมรสขึ้นไปก็มีแรงขึ้นมาเลยมีแรงขึ้นมาโอ้โห ก็กินแบบนั้นแหละไปเรื่อยไปเรื่อยไปเรื่อยถึงวันหนึ่งเป็นไงเอาแรงตกเฉยเลย นะ แรงตกมาระบบย่อยไม่ค่อยดีแรงตกแปลว่าธาตุมันเกินมันเสียพลังดันออกแรงตกไม่สบายโรคมาอีกแล้วเป็นไงลดลง นี่อยู่อย่างเงี้ยกลับไปกลับมาอย่างเงี้ยแข็งแรงอายุยืน นี่แข็งแรงอายุยืนทำแบบเนี้ย นี่เขาเรียกว่าล้างกามล้างพยาบาทล้างชอบล้างชังออกไป เพราะฉะนั้นเวลาเจ็บป่วยมาเราจึงต้องตรวจว่าหนึ่งเราทำอะไรมากเรากินเราทำอะไรมากเราชอบกินชอบทำอะไร เราชอบกินชอบทำอะไรแปลว่าอันนั้นเกิน ชอบกินชอบทำอะไรแปลว่าอันนั้นเกิน ชอบกินชอบทำมันเกินเราต้องลดลง นะเสร็จแล้วเราก็ไปทำตรงกันข้าม ยินดีทำตรงกันข้ามเพราะเราชังกันตรงกันข้ามนั่นแหละ <laughs> เราชังอะไรชังตรงกันข้ามเราก็ยินดีไปกินไปทำไปตรงกันข้ามนั้นเสร็จแล้วเป็นยังไงดีขึ้นดีขึ้นแข็งแรงแข็งแรงเราก็ไปชอบแล้วดีหายโรคดีเราก็ทำเยอะๆเลยทำยาวไปนานเข้านานเข้าเป็นไงไม่สบายแปลว่าเกินแล้วไอ้ที่เราเคยชังมาก่อนนะแต่ตอนนี้เราชอบแล้วอ่ะมันเกินแล้วเกินแล้วเป็นไงลดลง ก็ทำกลับไปกลับมาอยู่อย่างเงี้ยแข็งแรง นะอย่างนี้เป็นต้นนะนี่จับหลักนี้ให้ได้นี่เรียกว่าลดละเลิกพยาบาทวิตกนี่ย่อมไม่ยินดีย่อมละย่อมบรรเทาย่อมทำให้หมดสิ้นไปย่อมทำให้ถึงความไม่มีซึ่งพยาบาทวิตกอันเกิดขึ้นแล้วนี่ ถ้าเรื่องของกินของทำทีนี้บางทีเราก็ชังเกลียดกลัวพยาบาทเนี่ย เราชังเกลียดกลัวในอะไรในโรคอย่างนี้เป็นต้นเราชังเกลียดกลัวในโรคเนี่ยมันจะก่อโรคนะเช่นเห็นไหมหมอบอกเป็นโรคร้ายอีก6 เดือนจะตายทั้งที่ก่อนหมอจะบอกแข็งแรงแข็งแรงไม่ได้กลัวอะไร ก็ยังแข็งแรงดีพอหมอบอกเป็นโรคร้ายอีก6 เดือนจะตายโอ้กลัวมากทรุดอย่างแรงตายอย่างเร็วอย่างนี้เป็นต้นเราต้องล้างความกลัวออกอย่าไปกลัวในเมื่อมันเป็นอยู่แล้วเนี่ย มันแรงแค่ฝุ่นปลายเล็บ ทุกกายมันแรงแค่ฝุ่นปลายเล็บพระเจ้าว่างั้นทุกใจแรงก็เท่ากับดินทั้งแผ่นดิน ที่เราทรุดแรงเพราะใจเราเป็นทุกข์เรากลัว กล้าเป็นเลยถ้าเวลามันเป็นนะกล้ารับกล้าให้หมดไปรับเท่าไหร่หมดเท่านั้นกล้าเป็นเลย พอเรากล้าที่จะเป็นเป็นไงมันไม่กลัวแล้วโรคมันจะหายอย่างเยอะเลยมันจะเหลือโรคนิดเดียวแล้วเราก็แก้ไป กล้าเป็นโรคเลยเป็นก็ดีเหมือนกันเป็นโรคระยะหมอบอกโอ้โหร้ายมากหมอเชื่อว่าร้ายมากระยะสุดท้าย โอ้ร้ายมากแปลว่าหมดเวรหมดกรรมมาก เราเป็นเหรอ กล้ารับกล้าให้หมดไปรับเท่าไหร่หมดเท่านั้นอย่างเงี้ยกล้ารับยินดีรับเลยแล้วตอนนั้นเราไม่ต้องไปอยากได้สุขใจที่ไม่เป็นโรคเราจะไม่ทุกข์ใจที่เป็นโรค เนี่ยเราไม่ต้องไปอยากได้สุขที่เป็นโรคก็เนี่ยสุขใจที่ไม่เป็นโรคจะไม่ทุกข์ที่เป็นโรค แล้วก็แก้ไขไปถ้ามันหายเราไม่ต้องไปอยากได้สุขใจที่มันไม่หาย เราก็จะไม่ทุกข์ใจที่เราหาย เข้าใจไหม เราไม่ต้องไปอยากได้สุขหลอกทุกข์จริงไม่ว่ามันจะหายหรือไม่หายเราจะไม่มีทุกข์ใดๆเลยเราจะผ่องใสไร้กังวลถ้ามันหายโรคเราดูแลหายโรคดีเป็นกุศลให้ได้อาศัยก่อนที่ทุกอย่างจะดับไปถ้ามันเป็นโรคเป็นไงดีชดใช้วิบากกล้ารับกล้าให้หมดไปยินดีรับยินดีให้หมดไปรับเท่าไหร่หมดเท่านั้นหมดเท่าไหร่มันก็ไม่มาทำร้ายเราเป็นประโยชน์ต่อเราเราก็ผ่องใสไร้กังวลเห็นไหมเราพอเราไม่ทุกข์ใจเป็นไง โรคมันจะลดลงทันทีเลย พอมันดับทุกข์ทั้งหมดทั้งมวลตลอดกาล มันจะเป็นวิบากดีโรคจะลดลงทันทีเลยนะมันจะเบา เนี่ยเราอย่าไปกลัวเราอย่าไปชังรวมทั้งอย่าไปชังในคน นะตรวจสอบเราชังอะไรอยู่อีกชังคนโอ้รำคาญเหลือเกินคนนี้รำคาญเหลือเกิน รำคาญอย่างงงี้ไม่ชอบใจไม่พอใจเราอย่าไปชังชังมันเป็นทุกข์ใจ เหตุที่เราชังเพราะอะไรเราอยากได้พฤติกรรมดีๆจากเขาแล้วมันไม่ได้ เราอยากได้พฤติกรรมที่เราอยากได้จากเขาแหละแล้วมันไม่ได้มันก็เลยชังวิธีแก้ที่ต้นเหตุทำไงเลิกอยากได้เลิกที่ต้นเหตุคือเลิกอยากได้พฤติกรรมที่เราอยากได้จากเขามันจะไม่มีทุกข์ใจไม่ชอบใจไม่พอใจที่มันไม่ได้มันจะเลิกชังเลยไม่เชื่อลองดูสิ เราชังที่เขาไม่ทำพฤติกรรมนั้นเราชัง ต้องทำฉันถึงจะชอบถ้าไม่ทำจะชังอย่างนี้แหละ กิเลสบอกงั้นไม่จริงเราเลิกอยากได้สิหายชังเลย เลิกอยากได้พฤติกรรมที่เราอยากได้จากเขาหายทุกข์เลยหายทุกข์เลยสบายเลยเขาจะทำไม่ทำก็เรื่องของเขาสบายไร้กังวลไม่ต้องไปอยากได้พฤติกรรมใดๆจากเขาเราก็ไม่มีทุกข์ใดๆพอไม่มีทุกข์ใดๆผ่องใสไร้กังวลแล้วเป็นไงเราก็ไม่ได้โง่นะที่จะปรารถนาดีต่อเขา ถ้าเราช่วยให้เขาทำพฤติกรรมที่ดีได้ก็ทำใช่ไหมเรียกว่าเมตตาทำไม่ได้เป็นไงทำตัวอย่างที่ดีให้ดูเปิดเผยข้อมูลดีๆออกไปเขาจะไปใช้ตอนไหนก็แล้วแต่เขา เขาจะไปใช้ชาตินี้ชาติหน้าชาติไหนก็แล้วแต่เขาเขาบันทึกไว้ในความจำเขาแล้วสัญญาความจำเขาแล้วถึงวันหนึ่งเขาจะเอาไปใช้ประโยชน์ เป็นสัจจะอย่างนั้นเขาใช้วิบากเบาบางเขาจะเอาสิ่งนี้ไปใช้ได้ไม่ต้องกังวล ชาตินี้ชาติหน้าชาติไหนก็แล้วแต่เขานี่แหละเมตตาอุเบกขาเห็นไหมเราก็ล้างความชังได้จะหายโรคเร็ว นี่นะอ้าวข้อต่อไปให้ลดละเลิกอะไรอีกวิหิงสาวิตกนะท่านตรัสไว้เนี่ย ย่อมไม่ยินดีย่อมละย่อมบรรเทาย่อมทำให้หมดสิ้นไปย่อมทำให้ถึงความไม่มีซึ่งวิหิงสาวิตกอันเกิดขึ้นแล้วอันนี้นะความเบียดเบียนวิหิงสาแปลว่าความเบียดเบียนวิตกวิตกกะแปลว่าความคิด ให้ลดละเลิกความคิดที่เบียดเบียน นะความคิดที่เบียดเบียนเป็นอย่างไร อะไรก็ตามที่มันสร้างความเดือดร้อนให้ตัวเองหรือคนอื่นหรือสัตว์อื่นถ้าเรามีปัญญาชัดเจนลดละเลิกเลยตั้งจิตลดละเลิกเลยอย่าไปอยากได้สุขที่ได้ทำสิ่งนั้นจะไม่ทุกข์ที่ไม่ได้ทำสิ่งนั้นแล้วตัดสิ่งนั้นไป นะแล้วมาทำสิ่งที่ดีแทนนี่หนึ่ง อันที่สองก็คือ กามพยาบาทนี่แหละตัวชอบตัวชังสุขใจชอบใจทุกข์ใจไม่ชอบใจนี่แหละขนาดกลางขนาดเล็ก ขนาดใหญ่นี่เรียกว่ากามพยาบาทคือปฏิบัติทางกายทางวาจาพอเราลดมันได้มันจะเหลืออยู่ในใจที่อาจารย์พูดนะขนาดกลางขนาดเล็กอ่ะ นะขนาดกลางก็ไม่ปฏิบัติทางกายทางวาจาแล้วล่ะแต่มันอยู่ในใจ เราไม่ออกอาการหรอกเราชังคนนี้แต่เรา ไม่ออกอาการหรอกว่าเราจะไม่กินอันนี้นะเราอยากกินอยู่นะแต่เราก็ไม่ไปกินอ่ะแต่อยากอยู่อยากอยู่ นะเงี้ยเป็นต้นนะเฮ้ยคนนี้เราก็ไม่ไปด่าเขาหรอกไม่ไปบอกออกอาการทางกายทางวาจาหรอกแต่ ลืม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 เนี่ยไม่ชอบไม่ชอบไม่ชอบ เงี้ยเข้าใจไหม อันนี้แหละเรียกว่ารูปประภพ มันยังมีรูปร่างลักษณะที่เราจับได้ชัดอยู่อันนี้ยังสร้างทุกข์ใจสร้างโรคสร้างเรื่องร้ายที่มากกำจัดไป กำจัดไปแต่ทุกข์ใจโรคเรื่องร้ายหายเลยเปี้ยงเลยไม่เช่นนั้นเราจะกลัวซาดีทอกอะไรก็ไม่หายกดจุดอะไรก็ไม่หายแต่พอกำจัดทุกข์ใจอันนี้นะหายเกลี้ยงเลยปึ๊ดวินาทีนั้นเลยอาจารย์เจอมาแล้วรู้จักอันนี้ ต่อไปไอ้ตัวเล็กๆอีกเหมือนจะมีเหมือนจะไม่มีนี่นะมันเล็กๆนี่เหมือนจะมีเหมือนจะไม่มีก็กำจัดอีก ถ้าไม่กำจัดมันนะมันยังก่อทุกข์ใจก่อโรคก่อเรื่องร้ายที่มากก็ต้องกำจัดอีก โอ้โหลึกซึ้งเห็นไหมการแพทย์ไหนก็ไม่สอนหรอกแต่พระพุทธเจ้าสอนถ้าคุณไม่กำจัดอันนี้นะ ไม่หายไม่หายทุกข์ใจไม่หายโรคไม่หายเรื่องร้ายแม้มันจะมีเล็กๆเล็กๆแต่มันจะก่อโรคก่อเรื่องร้ายที่มาก นะพอเรากำจัดไปอีก นี่อาการของมันคือ เราก็เหมือนจะไม่อยากได้นะแต่เราก็รู้สึกว่าถ้าได้จะสุขใจนะแต่ถ้าไม่ได้จะทุกข์ใจนะมันเล็กๆอ่ะถ้าได้จะผ่องใสกว่าไม่ได้เนี่ยนี่อาการอย่างเงี้ยนะ เรารู้แล้วกิเลสเลิกอยากได้ผ่องใสกว่าเลยโอ้เลิกอยากได้สุขหลอกนั้นผ่องใสเลยดับทุกข์ทั้งหมดทั้งมวลเลยโรคหายเลยเรื่องร้ายหายเลยทั้งที่โอ้โหทั้งกินสมุนไพรทั้งกัวซาทั้งดีท็อกทั้งกินอาหารสุขภาพทั้งอบทั้งประคบทำทุกอย่างแล้วก็ไม่หาย แต่พอเรา เนี่ยกำจัดวิหิงสาวิตกอันนี้เนี่ยกามภพรูปภพอรูปภพนี่แหละรูปภพอรูปภพเขาเรียกว่างี้นะภาษาบาลีในภาวะภพก็คือสรุปแล้วอาการเล็กๆที่อยู่ในใจที่มันยังได้แล้วสุขใจไม่ได้แล้วทุกข์ใจอ่ะกำจัดออกไป นะนั่นแหละ นี่เป็นวิหิงสาวิตกและทีนี้ พอทำอันนี้ได้แล้วเนี่ยให้เราทำความดี อย่าไปโอ้ฉันไม่เบียดเบียนใครแล้วฉันก็ไม่ทำความดีหรอก การไม่ทำความดีที่มีโอกาสจะทำเป็นการเบียดเบียนตัวเองและผู้อื่น ฟังให้ดีนะการไม่ทำความดีที่เรามีโอกาสจะทำเป็นการเบียดเบียนตัวเองและผู้อื่นแม้คุณจะไม่สร้างความเดือดร้อนให้ใครแต่คุณกำลังสร้างความเดือดร้อนให้ตัวเองและผู้อื่นเพราะอะไรถ้าเราความดีเราทำได้อยู่ในขีดที่เราทำได้นะแต่อะไรทำไม่ได้อะวางแต่อะไรที่เราทำได้อะแต่เราไม่ทำอะถ้าเราช่วยเหลือเขาได้นี่เป็นไงเราช่วยเหลือเขาได้ถ้าเราช่วยเขาไปเขาก็ลดความเดือดร้อนลงใช่ไหม อะไรที่เราช่วยเหลือคนอื่นได้ แล้วทำให้เขาได้ประโยชน์ทำให้เขาลดความเดือดร้อนลงเขาก็ลดความเดือดร้อนลงมันก็เป็นวิบากดีของเราใช่ไหม เป็นวิบากดีของเราเป็นไง ดูสิ่งดีเข้ามาดันสิ่งร้ายออกไปร้ายเราก็ลดลงใช่ไหม ร้ายเราลดลงมันก็เดือดร้อนน้อยลงใช่ไหมนี่คือการไม่เบียดเบียนจำไว้นะ การทำดีที่เรามีโอกาสจะทำได้ มีความสามารถจะทำได้คือการไม่เบียดเบียนที่ดีที่สุดในโลก นี่เป็นการไม่เบียดเบียนอย่างหนึ่งและการไม่เบียดเบียนที่ดีที่สุดในโลกเราต้องทำ อย่าไปงอมืองอเท้าถ้ามีโอกาสทำ ยกเว้นเราไม่มีโอกาสทำเราก็ไม่ทำถ้าเราไม่มีโอกาสจะทำไม่มีความสามารถจะทำไม่ผิดที่เราไม่ทำแต่ถ้าเรามีโอกาสทำ แล้วเราไม่ทำผิด ถ้าเรามีโอกาสจะทำดีแล้วเราไม่ทำดีนั่นเรา ผิดแล้ว เราประพฤติผิดแล้ว อันนี้เป็นการคิดผิดเข้าใจผิดคิดผิดทำผิดแล้วเราต้องทำถ้ามีโอกาสทำดีไหนที่เราทำได้ต้องทำเพราะมันก็ช่วยให้คนอื่นลดความเดือดร้อน ในที่สุดมันมาลดความเดือดร้อนเราเพราะเป็นวิบากดีต่อเรา เป็นวิบากดีต่อเราดูดสิ่งดีเข้ามาดันสิ่งร้ายออกไปนี่เป็นเรื่องที่สำคัญแล้วพอเราทำอันนี้ได้จะทำให้เราทำสมดุลร้อนเย็นได้ดี เราจะทำสมดุลร้อนเย็นได้ดีดูแลสุขภาพก็จะรู้อะไรถูกกันไม่ถูกกันได้ดีแล้วเราก็จะทำสมดุลเหตุการณ์คือประมาณการกระทำให้พอเหมาะได้ดี มันจะไปสู่การประมาณที่พอเหมาะไปพร้อมกันซึ่งก็จะเป็นกุศลเพิ่มขึ้นไปทำให้โรคภัยไข้เจ็บและเรื่องร้ายลดลงเรื่องดีเพิ่มขึ้นนี่คือวิหิงสาวิตก นะเอาผ่านนะ อันสุดท้ายนี่ก็ลดละเลิกเนี่ยอกุศลธรรมทั้งหลายอันชั่วช้านะอันสุดท้ายแล้ว ย่อมไม่ยินดีย่อมละย่อมบรรเทาย่อมทำให้หมดสิ้นไปย่อมทำให้ถึงความไม่มีซึ่งอกุศลธรรมทั้งหลายอันชั่วช้าอันเกิดขึ้นแล้วดูกระอานนท์นี้เรียกว่าปหานสัญญา คำว่าอกุศลธรรมทั้งหลายอันชั่วช้าอันเกิดขึ้นแล้วนั้นให้เราอย่าไปยินดีในอกุศลแต่เรายินดีในการละอกุศล นะอกุศลความหมายนี้อกุศลธรรมทั้งหลายอันชั่วช้าอันเกิดขึ้นแล้วก็คือกามพยาบาทเบียดเบียนที่พูดมาทั้งหมดนั่นแหละแต่ประเด็นอื่นๆ เราจัดการได้หนึ่งประเด็นแล้วใช่ไหมมันก็หาย ทุกข์ใจโรคเรื่องร้ายไปคราวหนึ่งแล้วถ้ามีทุกข์ใจโรคเรื่องร้ายเข้ามาอีกแสดงว่ามันเกิดจากอันที่เหลือที่เรายังไม่กำจัดมัน เราก็กำจัดอันที่เหลือต่อไปทีละเรื่อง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  เรียกว่าอกุศลธรรมทั้งหลายอันชั่วช้าอันเกิดขึ้นแล้วก็คือนั่นแหละ กิเลสส่วนที่เหลือในเรื่องอื่นเรื่องอื่นเรื่องอื่นกำจัดไปเรื่อยๆถ้าเรากำจัดไปได้ทุกเรื่องแล้ว กำจัดไปแต่ละเรื่องนี่ทุกใจทุกกายเรื่องร้ายมันจะหายไปเยอะเลยนะ สุขใจสุขกายเรื่องดีจะเกิดมาเยอะเลยเสร็จแล้วอีกสักพักมันจะส่งมาใหม่ เป็นระยะระยะระยะจนเรากำจัดหมดทุกเรื่องทีนี้มันไม่ส่งมาแล้วจาก กรรมใหม่ไม่ส่งมาแล้ว ถ้ายังมีโรคมีเรื่องร้ายเข้ามาอีก แปลว่าอะไรไม่ได้เกิดจากพฤติกรรมใหม่แล้วเกิดจากวิบากร้ายเก่าเท่านั้น เกิดจากวิบากร้ายเก่าเท่านั้นทีนี้วิธีแก้ทำไงทำดีดันออกเท่านั้นเอง ดีไหนทำได้ดันออกทำดีไหนได้ดันออกทำดีที่ทำได้ ทำเข้าไปเพื่อดูดสิ่งดีเข้ามาดันสิ่งร้ายออกไปกลับกล้ารับกล้าให้หมดไป นะมันเป็นอันเก่าเท่านั้นที่พลาดทำมาแล้วในชาตินี้หรือชาติก่อนๆกล้ารับกล้าให้หมดไปยินดีรับยินดีให้หมดไปรับเท่าไหร่หมดเท่านั้น การกล้ารับผิดชอบเป็นความดีความดีจะดันวิบากร้ายออก ให้เรากล้ารับผิดชอบเลย ยินดีรับยินดีให้หมดไปกล้ารับกล้าให้หมดไป มันดีสองอย่างนะหนึ่งกล้ารับผิดชอบนี่เป็นความดีดันร้ายออกสองความกล้าความยินดีทำให้เราไม่ทุกข์ ใช่ไหม มันเป็นความสุขในชีวิตมันไม่ทุกข์ นี่ก็ได้แล้วโอ้โหได้แต่วิบากดีล้วนๆเลยไม่มีวิบากร้ายความไม่ทุกข์นี่แหละเป็นสุดยอดวิบากดีที่ดีที่สุดในโลก นะอย่างนี้เป็นต้นแล้วเราก็ทำดีที่ทำได้ดีไหนทำได้ทำไปทำไปทำดีเรื่อยไปใจเย็นข้ามชาติดีจะดูดดีเข้ามาดันร้ายออกไป แล้ว หนึ่งร้ายนั้นจะหมดไปเองสองเราจะรู้วิธีแก้เมื่อวิบากเบาบางแล้วก็ลงมือแก้ก็จบ นะโอเค นะนี่คือดูกระอานนท์นี้เรียกว่าปหานสัญญานะโอ้โหวันนี้เนี่ยได้ น้อยครั้งที่อาจารย์จะอธิบายสัญญา10ประการเนี่ยครบทุกหัวข้อนะ <laughs> รุ่นนี้เนี่ยว่าทำกุศลอะไรมาก็ไม่รู้นะได้ฟังครบทุกหัวข้อเลยนะนี่ นะในประเด็นอาพาธสูตรนะสัญญา10ประการถือว่ารุ่นนี้ก็เป็นรุ่นที่โชคดีนะได้ฟังครบทั้งสัญญา10ประการเลยนะอาจารย์อธิบายแบบกระชับกระชับปึ๊ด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 นะแต่ผู้มีปัญญามีพื้นฐานจะเข้าใจได้เข้าใจได้จะปฏิบัติได้ แล้วก็จะพ้นทุกข์ไปเป็นลำดับ นี่คือสูตรที่วิเศษที่สุดที่พระเจ้าตรัสรู้นะสามารถเอาไปแก้ปัญหาทุกปัญหาในโลกเพราะ การแก้ปัญหาโรคกายชั้นใด ตามสูตรที่พระเจ้าตรัสชั้นใดการแก้ปัญหาโรคเรื่องร้ายอื่นๆก็ชั้นนั้นเหมือนกันมันวิบากกันเดียวกันนั่นแหละมันไม่ได้ต่างกันหรอกมันใจเท่านั้นเป็นพลังสร้าง มันมาจากใจเป็นพลังสร้างแล้วทำให้ถูกต้องตามที่ว่านี่แหละเราเอาไปประยุกต์ใช้ในการแก้ปัญหาได้ทุกปัญหา ในชีวิตของเรา นะแล้วช่วยเหลือผู้อื่นให้แก้ปัญหาได้นะทั้งทุกข์ใจทุกข์กายเรื่องร้ายนะเอาละเวลาล่วงเลยมาพอสมควรเป็นไงฟังเข้าใจไหม อ้าวประเมินผลหน่อยซิท่านใดเข้าใจโปรดยกมือหน่อยโอ้หลายท่านเหมือนกันใช้ได้ใช้ได้อ้าวดีดีทำไมเก่งอย่างนี้เนาะโอ้โหเก่งยอดเยี่ยมยอดเยี่ยม นะฟังธรรมะยากๆเข้าใจได้นะดี อาจารย์พยายามอธิบายให้ง่ายที่สุดเท่าที่จะทำได้นะก็อ้าวพี่น้องเข้าใจดีแล้วไปภาคเพียรปฏิบัติไปทีละเรื่องทีละเรื่องนะก็จะประสบความสำเร็จนะอย่าลืมว่าส่วนใหญ่ถ้าเราตั้งสติไม่ดีส่วนใหญ่เวลามีเหตุการณ์มากระทบมันจะคิดตามกิเลสนั่นแหละก่อน <laughs> แต่อย่าตกใจนะให้เราพยายามเปลี่ยนมาคิดแบบพุทธะใช้ปัญญาเปลี่ยนมาคิดแบบพุทธะฝึกเรื่อยๆแล้วพี่น้องก็จะชนะอ้าวท้ายนี้ก็ขอเป็นกำลังใจ ให้พี่น้องทุกท่านได้ประสบความสำเร็จ นะในการพึ่งตนและช่วยคนให้พ้นทุกข์ อันเป็นความผาสุกที่แท้จริงของชีวิต ไปเป็นลำดับลำดับกันทุกท่านสาธุ
ค่ะก็ขอกราบขอบพระคุณท่านอาจารย์เป็นอย่างสูงค่ะ ค่ะ
สาธุ
ขอบคุณค่ะค่ะงวดนี้อย่างที่ท่านอาจารย์บอกนะคะพี่น้องก็เป็นรุ่นที่โชคดีมากเลยนะคะได้ครบเลยนะคะอาจารย์ทั้งแจกทั้งแถมให้หมดตัวเลยนะคะทีนี้สุดท้ายก็อยู่ที่พี่น้องจะเอาไปปฏิบัติแล้วนะคะค่ะก่อนที่เราจะไปทาน